ตามคำขอนะคะ หลายๆคนบอกว่าอยากให้เราพาชมสวน จริงๆเป็นสวนแบบรอบบ้านเล็กๆ เพราะว่า คือบ้านเราอ่ะปลูกแบบเต็มพื้นที่ใช่ป่ะ ตอนแรกจริงๆมีสวนกลางบ้านด้วยแหละ แล้วก็ทำเป็นห้องแบบอเนกประสงค์ขึ้นมานะคะ ซึ่งหลายๆต้นไม้ก็ไม่ได้ตัด แต่ว่าเราก็ให้มันอยู่ร่วมกันได้ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้ฝนนะ มันก็จะรก
มันก็จะรกหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร เอาความเรียวเข้าว่า แล้วก็บางทีมันก็จะมีอุปกรณ์เก่าๆอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ได้เป็นระเบียบมากนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นสวนจริงๆที่เราอยู่กันจริงๆนี่แหละนะคะ
เหมือนสวนป่าไง
ปลอบใจตัวเอง
ธรรมชาติ
แล้วเวลาแบบหลายคนก็จะชอบมากเพราะว่ามองออกมาจากมุมไหน คือบ้านเราจะเป็นแบบกระจกเยอะมากที่มองออกมาข้างนอก ก็จะเห็นสวนเหมือนแบบสวนล้อมบ้านไปหมดเลยนะคะอ่ะอย่างต้นนี้เนี่ยตอนแรกต้นนี้อยู่คู่บ้านมาตั้งแต่แรกเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นต้นแบบ ลั่นทมสีขาว พอกั้นห้องขึ้นมาลั่นทมก็ยังเจาะขึ้นไป คือแบบเป็นแบ่งพื้นที่ให้เขาอะสามารถที่จะขึ้นไปเติบโตได้ แต่ว่าเราทำให้จากที่เขาแผ่อย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องตัดบางกิ่งให้มันให้เหมือนกับว่าไปทางสูงเยอะขึ้นให้มันแผ่
ตอนนี้ก็ผลัดใบ
น้อยลง
ถ้าเผื่อหน้าที่ออกดอกอะโอ้โห จะเขียวแบบ
แต่ว่าเราไม่ได้เคยคิดว่าจะตัดทิ้งเลย ตอนแรกคือยังไม่มีห้องนี้
อันนี้เพิ่งมาต่อห้องกระจกทีหลัง แล้วก็ต้องเจาะ ไม่งั้นเราก็ต้องตัดกิ่งเขาทิ้งไง
ก็ไม่อยากจะตัดแล้วไงมาชมตั้งแต่ตรงนี้ดีกว่า คือตรงนี้มันเหมือนจะเป็นทางเข้าไปหลังบ้าน เราก็ทำแบบว่า
ก็ทำเป็นซุ้มเนี่ย
ต้นให้มันเป็นซุ้มขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้วยบ้านเราอ่ะจะล่ม ก็เลยไม่ค่อยมีไม้ดอก
จะเริ่ม ตรงเนี้ยจะไม่ค่อยงาม
คือล่มเองโดยธรรมชาตินะ ก็ไม่ค่อยมีไม้ ตรงนี้ก็เลยแบบว่าอาจจะแบบใบไม้ไม่ค่อยแน่นมาก เพราะแดดมาไม่ค่อยถึงนะคะ
นี่แต่มองไปอย่างนี้มันก็เขียว
แล้วก็เนี่ยไม้ด่าง
โอ้โห
เขากำลังฮิตไงแม่
เราปลูกมานานแล้ว
แต่ปลูกมานานมาก เมื่อก่อนงงว่าตอนแรกด่างมันก็มีทุกบ้านละมั้งเนาะพลูด่างอะไรด่าง
ใช่ ใช่
อยู่ดีทำไมฮิตขึ้นมางงจัง
นี่ ดูสิของเราก็ด่างสวยนะเนี่ย
อันนี้เขาเรียกชื่อมันคืออะไรด่างฮะ
ไม่รู้เลยอ่ะ ไม่รู้อะไรด่างอ่ะ
เรียกไม่เป็นเลย
แล้วก็จะมีพวกตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเหมือน hardscape ก็คือเหมือนกับว่าทำให้มันมีแบบ ไม่ใช่มีแต่ต้นไม้อ่ะ แต่มีอะไรที่มารวมกันทั้งกระถางดินปั้นอะไรก็ว่าไปให้มันเป็นธีมเดียวกันก็ว่า
ใช่ อันนี้ก็กุหลาบหินเนี่ยมาจากบ้านพี่จิ๋มเนี่ย ตอนแรกมันก็งามแล้วก็มันก็โทรมไป นี่มันล็อตใหม่มา นี่กำลังจะแตกใหม่เนี่ย เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเต็มตรงนี้
เนี่ยนี่ก็ด่างอีกแล้วอะไรด่างก็ไม่รู้แหละ ใครรู้ช่วยหน่อยช่วยบอกหน่อยนี่นะคะ
สวยดูสิเป็นสีชมพู
แล้วก็จะมีแบบอย่างเงี้ยแบบจริงๆ hardscape สำคัญกับสวนนะ คืออ่ะเหมือนบ้านที่สวยงามก็อาจจะต้องมีทั้งตัวบ้านของประดับตกแต่ง
อืม
โซฟานู่นนี่นั่นใช่ปะ สวนก็เหมือนกันจะมีแต่ต้นไม้บางทีมันก็ต้องมีก้อนหิน มีแบบว่าของประดับตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยเสริมกันไปมา อย่างทางเดินนี่ก็ปูใหม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่มีแค่ดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ค่อยได้มาชมสวนหรอก เพราะว่าวันๆก็ส่วนมากจะอยู่ในบ้านซะเยอะค่ะแต่ว่าเนี่ยมันก็สวยงามมองไปก็เหมือนกับว่าเห็นต้นไม้เขียวๆอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้
ทำแต่งาน ใช่
มองไปทางไหนมุมไหนก็เห็นอะ
เนี่ย แตกใหม่นี่ปล่อยเขา
อันนี้คือต้นอะไรแม่
เรียกไม่เป็น
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ต้นตีนเป็ดน้ำค่ะ
เนี่ย ตีนเป็ดน้ำอันเนี้ยค่ะอยู่มาตั้งแต่แรกเหมือนกัน ตอนแรกมันเป็นดินเนาะแล้วตอนก็มาทำแบบเป็นทางให้มันเหมือนกับว่าเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้น
ใช่ บนยอดมีรังผึ้งเบิ่มเลยนะ
เออใช่
มีรังผึ้งตั้งแต่ใหม่ๆ
ลงดินตั้งแต่ไม่ใหญ่อ่ะก็ไม่ใหญ่มากอ่ะจนมันใหญ่แบบเนี้ย10 กว่าปีมันก็ใหญ่แบบนี้
แต่เราต้องคอยตัดแต่งนะคะไม่ให้มันเข้าไปพาดสายไฟอ่ะ
นะมันก็จะมีอย่างเมื่อก่อนอันนี้ก็อยู่นานต้นจั่งมั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนชอบแบบคิดแบบสวน tropical แล้วต่อมาก็แบบตามยุคสมัยสวนอังกฤษอะไรก็ว่าไป
นี่ก็ใบด่างอีกแล้ว ตอนแรกแต่ก่อนเนี้ยตรงเนี้ยเป็น บ่อน้ำนะ
บ่อปลามากกว่าตรงนี้เป็นบ่อปลาแล้ว
บ่อน้ำปลาคราฟบ่อปลาคราฟ
มีอยู่วันหนึ่งปลาคาร์ฟตายทั้งบ่อเลย
ตอนดึกไฟดับออกซิเจนเขาไม่ทำงานตื่นมาตายแล้วหงายท้องหมดเลยสงสาร
อ๋อ สงสาร เนาะก็เลย
เพราะดึกแล้วเราก็นอนแล้วไงเราก็ไม่รู้
เจอหอยเขาเรียกว่าอะไรหอยทากเหรอคะมันชอบมากินแบบดอกไม้ต้นไม้อ่ะแบบสมมุติเราปลูกดอกไม้บอกมันก็ชอบมากินกินกิน
อันนี้พุทธ
อันนี้พลูด่าง
อันนี้ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่พลูด่าง
ชะพลู
ชะพูชะพู
พูดอะไร มีประโยชน์มากนะ
แบบที่ย่าเอาไว้ขัดกับหมาก
ไม่ใช่นั่นพลู อันนี้
ไม่เหมือนหรอ
คนละพลู
ก็พลูเหมือนกันปะ
ไม่ใช่คนละพลูใบงามมาก
คือบ้านเนี้ยค่ะอุปสรรคอย่างหนึ่งคืออย่างพี่ที่เขามาทำสวนให้เขาก็จะบอกว่าบ้านเนี้ยล่มไปคือสำหรับต้นไม้อะต้องแดดมีแดดแล้วมีลมแต่บ้านเนี้ยมันดันล่ม
ล่ม เพราะเราปลูกเต็มพื้นที่
แล้วก็ด้วยทิศทางของแดดที่เราวางไม่ให้บ้านร้อนพอบ้านไม่ให้บ้านร้อนปุ๊บล่มเลยจ้า
ต้นไม้
เหลืองชัชวาลค่ะ
ไม่ออกดอกมาหลายปีนี่ไงดอกมันจะเป็นสีเหลืองแบบเนี้ยมันก็จะแบบ มันก็จะ
อ๋อ
แล้วเวลามันเหลืองเต็มต้นอ่ะมันทิ้งใบอ่ะแล้วมันก็มีแต่ดอกพรึบ
เต็ม เหมือนที่แบบเขาใหญ่ที่เขาไปถ่ายรูปกันที่มันแบบเหลืองพรึบไปบ้าง
มันต้องทริมใบทิ้งบ้างมันถึงจะออกดอก เยอะ
ปกติใช่ไหมเราก็จะเป็นอะไรนะ
ก๊อกน้ำรดน้ำต้นไม้
ก๊อกน้ำรดน้ำต้นไม้ก็ทำให้มันเป็นแบบเป็นป้อมเป็นหัวก๊อกน้ำก็เป็นแบบรูปดอกไม้อะไรประมาณอย่างนี้มันก็สวยดีกว่าที่เราจะแบบแค่เป็นสายยาง
ใช่ อันนี้หลิว ดันเข้ามาให้มันเป็นห้อย
ก็จะมีตุ๊กตุ่นตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลิวลู่ลมก็จะห้อย
สวย
ทำไมถึงเลือกเป็นต้นนี้อะครับแม่
มันเป็นมันได้ feel สวนอังกฤษสวยค่ะ
นิมนต์ ไปตรงนู้นไหมตรงนู้นมุมน้อยปิดครัว
ไม่อยากจะบอกเลยว่าเราไม่ค่อยได้ดูแลรักษามากแต่ต้นที่รอดและงามเสมอคือต้นด่างๆนั่นแหละแล้วก็เนี่ยจะมีแบบบ่อน้ำพุสิงสาราสัตว์จริงๆมันวางเป็นระเบียบกว่านี้นะแต่ว่าย้ายกันไปย้ายกันมาเป็นอย่างนี้เป็นเหมือนแบบว่า Secret Garden ก็มีแบบจริงๆตรงนี้เราทำมาเพื่อปิด
ครัวไทย
ครัวไทยหลังบ้านมันก็เหมือนแบบจะเป็นกำแพงซ้อนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ตรงนี้มันก็จะได้จริงๆไม่ได้ค่อยออกมาแต่ว่าเวลาเรานั่งทำงานที่ห้องนั้นอะเราก็จะเห็นสวนเขียวๆสวยๆพื้นเนี่ยตอนแรกก็ทำเป็นกรวดอย่างเดียวค่ะแล้วกรวดก็เหมือนกับมันก็ไปไปมามันก็เหมือนเตะกันไปเตะกันมาก็เลยปูเป็นอย่างเงี้ยเนาะ
น้ำพุนี่เปิดทุกวัน
เปิดเมื่อกี้ก่อนถ่ายก็ไม่เปิดจริงๆเราต้องแบบเวลาไปถ่ายบ้านไหนเขาก็จะเปิด
ไปดูสวนครัวหน้าบ้านเราไหม
ต้นไม้ ไปดูสวนครัวโลกินได้ตรงนี้นะคะเป็นมุม
เปียดน้ำ
หน้าบ้านก็คือจะมีต้นนี่แหละแม่ต้นโมกใช่ไหม หอมๆแล้วก็มี
โอ้เวลาออกดอกทีพรึบหอมมาก
ใช่แล้วก็มีแบบมีพืชผักสวนครัวหมดเลยสาเหตุก็คือปลูกในบ้านมันล่มมันตายก็เลยต้องมาปลูกหน้าบ้านจุดเดียวที่ไม่ตายแล้วก็ใช้ภาชนะปลูกง่ายๆนี่แหละในบ้านเคยทำเป็นแปลงขนาดเป็นแปลงก็ไม่ขึ้นเพราะว่าแดดดีตรงนี้นะคะ
นี่พริกดูดิ เราเจาะตอนเช้าจะได้นี่ต้นทับทิมนี่มันขึ้นเองต้องตัดเรื่อยเลยไม่งั้นมันจะสูงขึ้นไป
จริงๆเราก็ไม่ได้เอาต้นไม้ไหนออกไปเป็นพิเศษก็พยายามให้มันอยู่ร่วมกันแบบว่ากับที่บ้านให้ได้แต่สมมติมันใหญ่ขึ้นก็ตัดแต่งให้มันแบบว่าให้ร่มเงาแต่ว่าไม่ได้มาแบบทำความเสียหายให้ตัวบ้านก็คืออยู่ร่วมกันกับต้นไม้ได้ปลูกต้นไม้เนี่ย work จริงๆแต่ปลูกไม่เก่งนะ อันนี้เนี่ยขอเล่าหน่อยตอนแรกเราไม่มีหรอกบ่อบัวแล้วก็มีก็เหมือนประมาณว่าอยู่ดีๆก็มีคนเหมือนแบบเหมือนประมาณเจ้าที่มาแฝงอ่ะแล้วเขาก็บอกเขาก็มาทักแม่ว่าอะไรนะ
เห็นถวายเจ้าที่อ่ะถวายผลไม้หมากพลูหูเจ้าที่ชอบแบบว่าแต่ไม่เห็นให้ฉันเลยฉันคือใครอะคะ
มาบอกแม่ซึ่งแม่ก็ทำอย่างนั้นจริง
เขาบอกเป็นเทพประจำตัวบอกต้องให้เขาด้วย ไม่ต้องร้อยมาลัยแล้วก็น้ำแล้วก็ขอให้ปลูกบัวขาวไว้หน้าบ้าน
ไหนละบัวขาวอะ
ก็นี่มันไปมันหมดรุ่นแล้วแต่ต้องไปเอามาใหม่ละ
นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาว่าเรามีอ่างบัวแต่จริงมีแล้วรู้สึกดีนะเหมือนแบบมันก็แบบสดชื่นนะคะนี่แหละก็ประมาณแบบคิดว่ามันเป็นสวนที่เหมือนหลายๆบ้านที่แบบอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหสวนต้องเป๊ะตลอดเวลาแล้วก็ดูแลรักษาด้วยตัวเองบ้างนะแม่เนาะเอาแม่ทำอะไรอ่ะ
ใช่ พรวนดิน
เพิ่งจะพรวนตอนเนี้ยอ่ะก็เผื่อหลายคนจะได้แรงบันดาลใจหรือใครมีความรู้อยากจะแบ่งปันนะคะก็ได้เลยเนาะหรือวิธีการแบบปลูกต้นไม้ ง่ายๆหรือบ้านใครมีปัญหาเหมือนกันก็อาจจะอ๋อบ้านฉันล่มไปนี่เองแม่
ใช่
อยากจะพรวนดินตอนนี้แม่มาปิดรายการก่อนเร็ว
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งกิ้งกัง Mom and Me Story ค
ไปแล้วค่ะวันหลังเอาเด็กของดีๆมาฝากกันอีกนะบ๊ายบาย
่ะ